คุณคะ ฉันอยากได้ทีวีใหม่จังเลยค่ะ
อืม ผมขอคิดดูก่อนนะ แล้วคุณอยากได้รุ่นไหนล่ะ
ฉันคิดว่า แอล จี ดีไหมคะ
ผมว่าก็ดีนะ
งั้นพรุ่งนี้ไปซื้อกันมั้ยคะ
ได้สิ
สวัสดีครับคุณลูกค้า ลูกค้าสนใจรับรุ่นไหนดีครับ
สนใจทีวีแอลจีครับ
งั้นแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ
เดี๋ยวผมขอปรึกษากับแฟนก่อนนะครับ
ตอนนี้สินค้าทุกรุ่นมีจัดโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนอยู่นะครับ
รุ่นนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
รุ่นนี้จะลดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ คุณลูกค้าสนใจลำโพงเพิ่มไหมครับ ตอนนี้ลำโพงจะลดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอปรึกษาแฟนก่อนนะครับ คุณ รุ่นที่เราอยากได้ตอนนี้ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลำโพงลดอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณว่าน่าสนใจมั้ย
ฉันว่าก็น่าสนใจอยู่นะคุณ คุณคิดว่ายังไง
งั้นก็ตกลงเอารุ่นนี้เลยเนอะ
โอเคค่ะ งั้นคุณไปคุยกับพนักงานนะ
น้องพนักงานครับ ลำโพงนี้อยู่ที่ราคาเท่าไรครับ
ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม บาทครับ
งั้นผมรับทั้งทีวีและลำโพงเลยครับ รวมราคาให้ผมได้เลยนะครับ
สักครู่นะครับ ราคาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบสาม บาทครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ